สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง คนกากบาทกลางฝ่ามือต้องระวัง อยู่ให้เป็น คนจะอิจฉาตาร้อน แต่ก่อนจะไปรับฟัง ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะสำหรับใครที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้ ใครมีจะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดา มีสิ่งที่ดีอยู่ในตัว คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเป็นเส้นสำคัญเส้นหนึ่งที่ใครมีแล้วจะมีความสามารถพิเศษ อาทิเช่น มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มีประสาทสัมผัสที่ไว เรียกว่าสัมผัสที่หก รูป รส กลิ่น เสียง กายสัมผัส มือสัมผัส และตาได้เห็น ลิ้นได้รส จมูกได้กลิ่น และยังหมายถึงความรู้สึกทางด้านลี้ลับได้ด้วยค่ะ บางคนสามารถเห็นอดีตชาติ หรือรู้สึกอะไรหลายๆอย่าง อาทิเช่น เวลาไปวัด ไปสถานที่เก่าแก่โบราณสถาน โบราณวัตถุ หรือแม้กระทั่งเจอคนที่มีวิชา มีความรู้ จึงเป็นเส้นที่ดีเส้นหนึ่งค่ะ ที่สามารถทำให้คนที่มีเป็นคนดีได้ด้วย คนที่มีจึงสามารถทำงาน หรือเป็นครู พระสงฆ์ ฆราวาสที่ดี หมอ แพทย์ หมอดู พราหมณ์ ผู้ที่สามารถติดต่อกับสิ่งลี้ลับได้ ติดต่อเจ้าที่เจ้าทางได้ คนทรงเจ้า หรือคนดีๆเท่านั้น อาชีพต่างๆที่เป็นคนดีค่ะ มักจะมีลูกศิษย์เยอะแยะ เพราะความดีของแต่ละคน และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ จะทำบาปไม่ขึ้น โกงใครไม่ได้ จะถูกทำโทษเช่นเดียวกัน แต่ถ้าทำสิ่งที่ดีๆ จะมีคนเคารพรัก บูชา เรียกว่ามีคนนับหน้าถือตามากมายค่ะ ซึ่งจะมาจากปากต่อปาก หรือมีสื่อดังๆ มาทำข่าวได้ตลอดกาลเวลา หากใครที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามืออย่างเดียว มีเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นจิตใจ ก็จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ รวมถึงบนฝ่ามือมีเส้นวาสนาไม่สวย ไม่ยาวมากมาย หรือเส้นเกียรติยศสั้นๆ ก็จะคล้ายๆกัน บุคคลที่มีลายมือแบบนี้จะมีแต่หมด มีเงินก็หมด ชอบจะเป็นผู้ให้ ผู้เมตตา แต่จะไม่อด มีกินมีใช้ไปตลอด แต่เนื่องจากเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ ใครมีจะเป็นคนใจบุญ สงสารคนได้ง่าย ชอบช่วยเหลือคน จะไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ได้ เวลามีใครให้เงิน ให้ทองมา ก็จะนึกถึงทุกๆคน บริวาร ครอบครัวในบ้าน ลายมือเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ จะเสแสร้งไม่ได้ ต้องออกมาจากใจ จึงทำให้เป็นดวงชะตาหมุนเวียน มีเงิน มีกิน มีใช้ไปตลอด ดังคำพูดที่ว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ จะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กไปยันตลอดชีวิตของคนคนนั้นค่ะ แต่ถ้าหากคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ แล้วไปมีเส้นวาสนายาว ตั้งแต่ข้อมือยาวไปถึงคนนิ้วกลาง มีเส้นอาทิตย์ หรือเส้นเกียรติยศยาว ตั้งแต่ข้อมือยาวไปถึงโคนนิ้วนาง มีเส้นพุทธ หรือบางคนเรียกว่าเส้นสุขภาพ ยาวตั้งแต่ข้อมือไปถึงโคนนิ้วก้อย หรือมีครบสามเส้นดังภาพ หรือขึ้นมีครบทั้งวาสนา เกียรติยศ เส้นพุทธ ในรูปแบบของฉบับของแต่ละคน บุคคลที่มีเส้นแบบนี้จะละเอียดมาก ทางด้านการเงิน การทอง ฉลาด และเป็นนักบริหารค่ะ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะทำหน้าที่ที่เป็นคนดี ทางด้านการเงิน มีหน้าที่แตกต่างกว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และมามีเส้นวาสนาไม่สวย เส้นวาสนานั้นๆ บุคคลเหล่านั้นจะหมดหยุดตลอด แต่ถ้ามามีเส้นวาสนายาว เส้นเกียรติยศยาว เส้นพุทธยาว จะกลายมามีหน้าที่เฝ้าแผ่นดิน เฝ้าเงินทอง ดูแลเงินทองของแผ่นดิน จะมีหน้าที่บริหารเงิน บางคนเป็นนายธนาคาร บางคนเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรี เป็นบุคคลที่มีหน้าที่ทางด้านการเงินให้กับบริษัทต่างๆ จะไม่มีวันโกงแผ่นดิน เพราะเขามีหน้าที่ทำให้แผ่นดินมีความสงบสุขทางด้านการเงิน การใช้ชีวิตของสังคม การบริหารชีวิตมนุษย์ ไม่ให้ทำร้ายกัน บางคนเป็นทูต เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เป็นข้าราชการที่ดี จะทำให้บ้านเมืองสงบ มีความผาสุก คนทั้งประเทศ กินดีอยู่ดี จะไม่มีวันโกงลูก โกงใครๆเขา เพราะเส้นกากบาทกลางฝ่ามือที่มี ดุจคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดา ดวงตาเห็นธรรม เส้นวาสนา เส้นเกียรติยศ เส้นพุทธ จะเป็นตัวแปลว่า ใครมีหน้าที่อะไร เพราะฉะนั้นลองสังเกตเส้นบนฝ่ามือของตนเอง ว่ามีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ และเส้นวาสนาที่สวยหรือไม่ค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะแปลได้ว่าจะมีทั้งทางด้านดี และด้านที่ไม่ดีค่ะ ทางที่ดีก็คือ มักจะมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำกว่าใคร หรือเรียกว่าเป็นคนมีเซนส์ บางตำราก็ว่าเป็นผู้ที่มีวาสนาดี บางตำราว่าเป็นผู้ชอบสอนคนอื่น ชอบให้ความคิดเห็นกับคนอื่น บางคนที่เชื่อเรื่องมีองค์ หรือคนทรงเจ้า ที่มีองค์อยู่ในตนเอง ตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถือ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูนั้นมักจะแพ้ภัยตนเอง หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอด เขาเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครอง บางท่านมักจะพูดจาตรงๆ ไม่อ้อมค้อม ส่วนใหญ่ลายมือที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเชื่อมทำให้ดูเป็นลายมือที่ขาด แต่มีสติ มีปัญญา กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความร้อน หรือความกล้าหาญ ก็จะใช้เป็น และเวลาที่จะเย็น ก็จะเย็นโดย เป็นเหมือนน้ำแข็งเลยค่ะ ส่วนในเรื่องที่ไม่ดีของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักทำคุณคนไม่ขึ้น บางตำราก็ว่า ผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ ไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใด ก็โดนทำโทษ เช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าเป็นเส้นเหลือเชื่อเส้นหนึ่ง ทางพระเขาเรียกว่า เส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วค่ะ และบางทีคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ยังหมายถึงคนระลึกชาติได้ ด้วยความรู้สึกจึงยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน บางคนได้บวชเป็นพระไม่ยอมสึก บางคนทำหน้าที่ครู บางคนไปเป็นหมอ รวมทั้งหมอดูด้วย และยังหมายถึงคนที่มีซิกเซนส์และลางสังหรณ์ที่แม่นยำด้วยค่ะ แต่คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักได้สำหรับบางคนที่มีความอ่อนไหวในรักมากๆ จะคล้ายกับรำคาญหรือระแวง ในเรื่องของความรักได้ง่ายๆ ทำให้หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็มีนะคะ แต่ไม่ทุกคนไป แต่สำหรับคนที่มองข้ามกลับอยู่ได้และมีความสุขในเรื่องของความรักค่ะ ดังนั้นคุณผู้ฟังคะลองสังเกตเส้นบนฝ่ามือของตนเองว่ามีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่นะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพมีความสุขทุกๆท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ